เจ๊หนึ่งต้องขนาดนี้เลยเหรอ ลูกค้าเขา request มาเหรอ เอาพิเศษพิเศษใช่ไหม
พิเศษค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้านเจ๊หนึ่งเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันด้วยเมนูแรกกันเลยนะครับ สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
เปิดกันด้วยเมนูอะไรเอ่ย
ยำแซ่บ ใส่ปลาร้า ปูมาลาบแหละ <laughs> ยำแซ่บแหละใส่ข้าวคั่ว
ปูม้าสองตัวเลยเหรอ
พิเศษทุกอย่างเลย
โอ้
เดี๋ยวมันไม่จุใจไง กินกี่คนเนี่ย สองคน ประชดเจ๊เหรอ <laughs> ไม่ได้มาบ่อยกินซะใหญ่โตโอฬาร แล้วก็กุ้งสด หม้อจะล้น
โอ้โหจะเต็มหม้อแล้ว
หม้อจะล้น
จะเต็มหม้อเพราะว่าปูสองตัวนะเจ๊หนึ่ง
ปลาร้าข้นมาก เนื้อมันเยอะ ถ้ามีถึงหอม
ถ้ามีตัวนะ ต้องบอกว่าประเดิมเมนูแรกเลยนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ ยำแซ่บ
คนลำบากนิดนึงนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ข้าวคั่วด้วยไงต้องคนให้ละลาย เลอะไปหมดแล้วขอผ้าใหม่สักพื้น เพราะอย่างอื่นเดี๋ยวเราต้องตัดแล้วราดด้วยอันนี้นะคะ
โอ้โหดูเลย เจ๊หนึ่งต้องขนาดนี้เลยเหรอ ลูกค้าเขา request มาเหรอ เอาพิเศษพิเศษใช่ไหม
พิเศษค่ะ ไม่ต้องพิเศษแล้วนะหมึกนะแต่ตัวใหญ่มาก
โอ้
วันนี้มีแต่ตัวใหญ่ แต่ถ้าไม่เอาเยอะเราก็จะแบ่งครึ่งไง นี้บอกพิเศษก็ไม่ต้องแบ่งให้ใคร
คือ
ฉันเอาหมดทั้งตัว
บางวันก็ตัวเล็กก็ตัวเล็กจริงๆอะนะ
ใช่ค่ะ วันนี้มีแต่ไซส์ยาวมาก
โอ้
ได้ไม่กี่ตัวด้วย
ต้องบอกว่าประเดิมแบบ ปังจริงๆนะเจ๊หนึ่ง ต่อด้วย
หมูยอ
โอ้ หมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
โอ้ อันนี้เราเรียกเมนูอะไรใช่หนึ่ง
ยังจะไม่เสร็จ
โอ้ เขียนได้เลยจ้า
อ่ะยำแซ่บไปเลย มีแค่พิเศษปูนะคะ พิเศษกุ้ง พิเศษหมึกนะคะ พิเศษหมูยอ พิเศษไข่แดงค่ะ
อยากจะถามว่าเมนูนี้ประมาณเท่าไหร่เจ๊หนึ่งถ้าคนอยากจะสั่งตามอย่างเงี้ย
ไม่รู้ยังไม่ได้คิดเลย อย่ามาถาม
เดี๋ยวรอไปคิดหลังร้านนะครับเดี๋ยวผมบอกให้นะครับโอเคจ้า
<laughs>
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเมนูนี้เท่าไหร่นะครับ
1,100เกือบยกร้านนะ
ราคาเท่าไหร่เจ๊หนึ่ง
1,100ค่ะ
1,100 บาทนะครับกับเมนูยำแซ่บทะเลรวมนะครับก็รวมๆไปหมดทุกอย่างเลยนะ
<laughs>
ปูม้าสุกไข่ปูนะครับเมนูนี้ ปูไข่นะเจ๊หนึ่งนะ
โคตรมั่ว นี่ไม่ปลาร้า ใส่ปลาร้าเป็นไง อร่อยไหมล่ะ
เขากินยำแซ่บอย่างนี้ประจำอ่ะเจ๊หนึ่ง
ใช่
ยำแซ่บใส่ปลาร้า คนยำเคยกินเองไหมคนยำอ่ะ
อาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็มาครั้งหนึ่ง
คนยำเคยกินปะ ข้าวคั่วใส่ปลาร้ายังไม่เคยนะ
ไม่เคย <laughs> คนยำไม่เคย ลูกค้าแหละเคย ต้องบอกว่ากินยำยังไงให้โลกจำ <laughs> จ้า ของใครเอ่ย ปูม้าสุกไข่ปูค่ะ 350 บาทค่ะลูก จ้า เรียบร้อยค่ะ
ส่วนอันนี้จะเป็นชุดเล็กนะครับ นี่ ชุดเล็กก็มีนะ
จ้า เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ ไข่เยี่ยวม้ากุ้งสุกค่ะ จ้า นี่จ้า นี่จ้า แล้วก็ปูม้าเลยจ้า อึ๊บ อึ๊บ มา นี่เลย ยำรวมมหาสมุทรนะคะ นี่ นี่มี 5 อย่างนะคะ ยังมีหอยแครง แล้วก็มีแซลมอนด้วย
นี่นะครับกี่อย่างแล้วนะเจ๊หนึ่ง
3 อย่างจ้ะ
3อย่าง เดี๋ยวเราข้ามขั้นตอนการทำศัลยกรรมกั้งไปก่อนนะเจ๊หนึ่งนะเพราะว่ามันใช้เวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดปูกันเลยนะครับ
ยำรวมมหาสมุทรนะคะ เป็นเมนูเรียกเก๋ๆของเจ๊หนึ่ง รวมสดทั้งหมดนะคะ
รวมสดทั้งร้านเลยใช่ไหมครับ
ก็มีกั้งมีกั้งปู กั้งปู กุ้งนะคะ นี่ไข่ด้วย แต่ก็ไม่ได้ไข่ทุกตัวนะคะ เพราะว่าบางทีอะค่ะ มันก็สลับไข่นะคะ อาทิตย์ต่อละอาทิตย์เนี้ย อย่างกั้งสุกก็เหมือนกัน เราได้สลับกันมาบ้าง ปนๆกันมาทั้งกั้งเนื้อและกั้งไข่นะคะ นี่เลย เรียบร้อย ต่อด้วยหอยแครง เมนูนี้ปลาร้าได้นะ ใช่ไหม เมนูนี้ปลาร้าได้ ปลาร้านัวๆกันไปเลย
ยำรวม มหาสมุทรหรือว่ายำรวม
ทะเลนะคะรวมทะเลดูทะเลสดค่ะ
เขาเรียกอะไร รวมดิบ รวมดิบเหรอ อ๋อสดใช่ไหม
แต่มีก็มีอย่างเดียวก็คือหอยแครงที่เราลวกแล้วนะคะเพราะว่าเรากินแบบห่ามๆเราไม่เคยกินเหมือนกันแบบสดๆนะคะ
มาร้านเจ๊หนึ่งอย่าสั่งแบบสะดุ้งสะดุ้งไม่มีนะครับ
ไม่มีค่ะสะดุ้งเอาเองจ้ะสะดุ้งตอนเผ็ดแล้วกันเนาะ
เพราะที่ร้านไม่ได้ใช้เตาไม่มีเตาไม่มีหม้อนะไม่มีหม้อต้มนะครับนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราทำสำเร็จมาพร้อมยำเลย จ้า นี่เลยยำรวมนะคะ นี่เลยค่ะกั้ง รวมด้วยแซลมอนนะคะนี่เลย ยำรวมมหาสมุทรนะคะ เรียบร้อยค่ะ ยำรวมมหาสมุทรนะคะก็คือกั้งปูม้าหอยแครงกุ้งสดแซลมอนจ้า เรียบร้อยค่ะ กุ้งสดแล้วก็กั้งสดไข่ปลาแซลมอน แต่ปูม้านี่ขาดไม่ได้คือ2ตัวนะ <laughs> มารอบนี้กล่องใหญ่กว่าเดิมนะ
หลังจากไม่ได้เจอตั้งนานใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
ไม่เจอนานมากเดี๋ยวขอหยิบปูกับกั้งก่อนนะคะ นี่เลยช่ำๆ นี่ มีลูกค้ามาจัดเต็ม ไซส์นี้ให้ก็ได้ ได้หลายตัว นี่เลยค่ะ แบบแน่นๆมีกุ้งสดด้วยนะคะนี่ ปูม้า2ตัวจ้านี่ จ๋าคนนี้ปกติเขากินนะ4ตัวนะปูม้าแต่นี่เขา อุ้ยเขาเป็นลูกค้ารุ่นดึกดำบรรพ์เจ๊เลยนะรุ่นแรกๆตั้งแต่เจ๊
เมนูต่อไปเลยนะครับเจ๊หนึ่ง
รุ่นเปิดกุจ้า อันนี้เป็นเมนูนะคะปูม้ากั้งกุ้งแซลมอนไข่ปลา และปูม้านี่ขอพิเศษนะคะ
ขอพิเศษคือเบิ้ลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเบิร์นปกติเธอจะต้องเบิร์นเยอะกว่านี้แต่วันนี้เธอสั่งหลายอย่าง
คือเขาผ่านมาประจวบเขาจะแวะนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะน้องอยู่สมุทรปราการถ้าเขาวิ่งรถลงใต้เงี้ยเขาก็จะแวะอุดหนุน เป็นลูกค้าที่น่ารักมากตั้งแต่สมัยรุ่น
2-3 ปีไหม
ตั้งแต่สั่งยำคุณนุชอีก ตั้งแต่สั่งยำคุณนุชแล้ว แล้วก็มาซื้อเองด้วย แล้วก็สั่งเราจัดส่งด้วยแล้วสั่งแบบ วันหยุดเนี้ยขอร้องให้ยำก็มีนะนัดรับถ้าเรามีอะไรเราก็ทำให้อย่างเงี้ย
ก็บอกว่าเป็นลูกค้ากันมา3
แต่ทีนี้
ปีได้นะครับประมาณ
มากกว่า มากกว่า มากกว่าตั้งแต่เราเริ่มแรกเลยนี่เลยทำจะกั้ง ไข่ทุกตัวนะ
เราก็เลือกตัวเล็กให้นะครับจะได้จำนวนเยอะ
ได้หลายตัวขึ้น เพราะกั้งมันจะค้าๆมาเพราะช่วงนี้มันจะหมดหน้ากั้งมันก็จะมีกั้งน้อยหน่อยแต่ก็มีเรื่อยๆแต่ต้องแบบว่า
กินง่ายด้วย
นี่ก็ไม่น้อยนะนะคะหม้อเนี้ย
เต็มหม้อแล้ว วันนี้เจอแต่ชุดใหญ่นะเลยเจ๊หนึ่ง เปิดเป็นชุดใหญ่นะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่จ้ะ
ก็มาในชุดใหญ่นั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ปลาร้า หอมปลาร้ามาก โอ้ยคนจนออกนอกหม้อเลยนะ
เมื่อกี้นี้เป็นลาบที่แพงที่สุดไหมที่เจ๊หนึ่งเคยทำอ่ะ
แพงสุดค่ะไม่เคยทำลาบแพงขนาดนั้นเต็มที่ก็หมึก2ตัวก็ยังเพิ่ง 800 800 900 1,000เต็มที่1,000อันนี้เกินไปทำลายสถิติไป100
800-900ไหมเคยมีนะ
บาทแล้ว เคยทำสูงสุด1,000คือปลาหมึก2ตัว 1,000บาท
เจ๊หนึ่งเขาบอกเขาเอาไหลบัวเดียวไม่ใช่เหรอ
ข้าวโพดด้วยแต่ไม่เยอะเน้นไหลบัว
อ๋อ
จดใส่กระดาษได้เลยนะคะลูกค้ารอได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวทำต่อเลยค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ ต่อด้วยไข่ปลา
ต่อด้วยไข่ปลานะครับ
ด้วยแซลมอนค่ะ เหมือนไหมใส หนึบหนึบมันมันเหมือนเดิม เดี๋ยวรอแซลมอนก่อนแล้วจะสวยมาก
คือจะได้2เมนูไงอันนี้ไม่มีแซลมอนกับมีแซลมอนไง
จ้า
อันนี้ก็อีกเมนูหนึ่งนะครับ
<laughs> นี่เลยขากลับจะได้กินไหมลุ้นเอา <laughs> จ้า เอาไปลงเพจได้เลยจ้า เรียบร้อยค่ะกับเมนูกั้งปูม้ากุ้งสดนะคะ แล้วก็ไข่ปลาแซลมอนค่ะ จ้าเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปนะคะเผ็ดไม่ล้าหมึกไข่ม่อนกุ้งสุกค่ะ แต่หมึกเราใช้ไซส์250ให้เลยจ้า
ลูกค้าบอกเอาตัวนี้เลยนะใช่ไหม
ใช่ดูไข่สิ นี่แหละอยู่นครปฐมมันต้องอย่างนี้มาแล้วต้องไอ้คุ้ม กินทำไมครึ่งตัว
จะบอกว่าไซส์ใหญ่
ไม่ใช่ไก่ต้มน้ำปลา <laughs> ใช่จ้ะ
จะบอกไซส์ใหญ่นี่ขายง่ายนะใช่ไหม
ไม่ใช่ไก่ต้มน้ำปลานะคะแบ่งซี
หนูวนไปรอบนึงแล้วหนูคิดว่าไม่ขายแต่หนูเอ๊ะ
เออ
4 ชั่วโมงยังโพสอยู่เลย
เออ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 ใช่ไหมเผ็ดด้วย
จำป้ายแดงๆตรง
ได้
อ๋อเคยมาแล้วเหรอครับ
อย่าง
อ๋อ
จำได้ว่าอยู่เยื้องๆกับ
ถ้าพุธ
อืม
พฤหัสศุกร์กับพี่หนึ่งจะไม่หยุดนะพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ เออเออ มัวทะเลาะกันอยู่เรื่อง มัวจะยืนมองหน้ากันสบตาเจ๊อ้าวหอยดองมาจากไหนเนี่ย
หอยดอง มันไม่กล้าทำเลย
<laughs> ถ้าหอยดองต้องหอยเจ๊นี่แหละกำลังอบเลย
แต่ไม่กล้าทำเลยใช่ไหม
เงอจะหอยแครงหรือหอยดองรอถามก่อน เออเออเป็นดองชิป่ะ ไปกินตำปูปลาร้ามาใช่ไหม <laughs> จ๋า จะกินแล้วเหรอลูก จะแพนจะแพนเดี๋ยวก็โดนเด็ก <laughs>
คือกฎชุมชนนะโดนเด็กไม่ได้นะเช่นหนึ่ง
เออถ่ายโดนเด็กก็ไม่ได้ลงไม่ได้
จะโพสอะไร Facebook อะไรเนี่ยไม่ได้เลย
ห้ามลงรูปเด็ก
ตอนนี้ออกมาใหม่
กดใหม่ค่ะนี่เลย โอ้โหแค่หมึกตัวเดียวนะคะ เต็มกระมัง
เรียกเต็มคาราเบล
<laughs> เต็มคาราเบล สั่งมาไม่ค่อยใหญ่นะคะวิอันนี้แบบซอฟๆค่ะ
หนูนอนดูทุกวันน่ะหนูว่าเมื่อไหร่จะได้กิน
<laughs> ดีนะมาก่อนลูกได้2 ขวบอ่ะ <laughs>
กล้องมันเล็กไปป่ะเจ๊หนึ่ง
มันใหญ่ที่หมึกไง เราต้องหาไซส์เพิ่มแล้วใช่ไหม จ้าเรียบร้อยค่ะกับหมึกไข่ม่อนกุ้งสุกค่ะ เรียบร้อยจ้ะ เมนูต่อไปนะคะ เจ๊ก็ใส่เต็มที่ จ้า กับเมนู3ไข่ค่ะ อากาศน่าจะเป็นไข้ <laughs> เดี๋ยวมันเหมือนจะมีฝนประปราย ผักรวมนะคะ มีข้าวโพดมะม่วงไหลบัวลูกค้ารับหมดเลยไหมคะจ้ะโอเค รับรองได้ว่าไม่คาวเจ๊การันตี มันจะหนึบๆเหมือนเยลลี่อะค่ะ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าเป็นนั่นเพราะเราจะต้มให้มันเป็นไตนึ่ง จ้ะ จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนู3ไข่ค่ะไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดานะคะ โอ้ยเผ็ดน้อยยังมีแถม <laughs> มีแถมให้หน่อยนึงเอาคืนแล้ว จ้ะเมนูต่อไปนะคะกับเมนูกุ้งสดหอยแครงไข่แดงจ้า ปลาร้าเผ็ดน้อย ปลาร้าหอมมากวันนี้ อะไรนะไม่บอกหรอกความลับ <coughs> เขินเลยทีนี้ กุ้งสด ต่อด้วยหอยแครง
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับ
หอยแครงนะคะ
อากาศมัวๆนะเจ๊หนึ่ง
จ้าพายุฝนเขาบอกว่ามีพายุแต่เราก็ไม่รู้ว่าพายุอะไร <laughs> เรามีปูขายแล้วเราก็เลยไม่กลัวแล้วกุ้งกั้งเรามีพร้อม <laughs> พายุก็พายุไปแต่อย่าตกนะเราไม่ได้ขาย ผักรวมได้เลยนะคะโพดม่วงไหลบัวเนาะ จ้านี่เลยฉ่ำๆ ไข่แดงน่ากินมากเลยนะสีมันฉ่ำ จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูกุ้งสดหอยแครงไข่แดงจ้า
จ้า สำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ เผ็ดปกติได้นะคะ